อันนี้เป็นเศษเศษเหล็กนะที่เกิดจากการตัดนะครับเนี่ยเราจะใช้แม่เหล็กนะครับในการดูดเขานะ แต่ถ้าดูดแบบนี้ตรงๆเนี่ยมันจะทำให้เราเอาตัว เศษเหล็กออกยากนะครับ ให้เราใช้ถุงนะครับ สวมเข้าไปก่อนแบบนี้ นี้เราก็ดูดได้เลยนี่ครับ ดูนะ มันจะดูดเหล็กทั้งหมดเนี่ย ที่เป็นเศษเล็กๆนะครับ บางทีกวาดมันก็ไม่หมดนะครับ แต่ถ้าใช้แม่เหล็กแบบนี้คือดูดหมดแน่นอน มันจะไม่เหลือเศษเหล็กเล็ก ๆ เหลืออยู่เลยนะครับ นี่ลองดูนี่นะ นี่ครับ อันนี้เป็นแม่เหล็ก แรงดูดสูงนะครับ อันหนึ่งก็ไม่กี่บาทนะ ดูดแบบนี้เลย นี่ครับ ดูดทั้งหมดเลยนะ จะไม่เหลือเลยนะครับ เศษเล็ก ๆ น้อยๆนะครับ ไม่มีให้ทิ่มเท้าทิ่มมืออย่างแน่นอนนะครับ ตัวเศษเหล็กทั้งหมดก็จะถูกดูดนะครับ ด้วยตัวแม่เหล็กนะครับ วิธีการเราก็แค่ จับถุงมานะครับ แล้วก็ค่อยๆดึงนะ ระวังถุงขาดด้วยนะ เพราะตัวนี้เขาจะดูดแรงนะครับ อ่ะ นี่ดึงออกมาปุ๊บนี่ ทีนี้เศษเหล็กทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ในนี้นะ เราก็สามารถที่จะ เอาไปทิ้งขยะได้เลย ตัวแม่เหล็กเราก็จะไม่มีเศษเหล็กติดอยู่ด้านหน้าเลย ไม่ต้องเสียเวลาทำความสะอาดด้วยนะครับ นะครับ ก็เป็นวิธีการจัดการตัวเศษเหล็กที่พื้นนะครับ ง่ายๆเลย